มารู้จักหุ้น Morgan Stanley หรือ MS ใน หนึ่ง นาที นี่คือ Morgan Stanley ธนาคารการลงทุนระดับโลก ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามห้า บน Wall Street วันนี้เราจะพาไปรู้จักหุ้น MS กันใน หนึ่ง นาที บริษัทก่อตั้งโดย Henry Morgan และ Harold Stanley หลังจาก Glass-Steagall Act ปี หนึ่งเก้าสามห้า เพื่อแยกธนาคารการค้ากับการลงทุน สำนักงานใหญ่ที่อยู่ที่นิวยอร์ก ธุรกิจหลักของ Morgan Stanley มี สาม ด้าน คือ Investment Banking Wealth Management และ Asset Management ครอบคลุมลูกค้ารายใหญ่จนถึงบุคคลทั่วไป หุ้น MS ปัจจุบันซื้อขายที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ ลดลงเล็กน้อยราว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์และมีมูลค่าตลาดกว่า สองร้อยห้าสิบ พันล้านดอลลาร์ พัฒนาการสำคัญคือการซื้อ E-Trade และ Eaton Vance เพื่อเสริมธุรกิจ Wealth และ Asset Management ทำให้ฐานลูกค้าขยายตัวมหาศาล ข่าวล่าสุด Morgan Stanley อุทธรณ์ต่อเฟดเรื่อง Capital Buffer ถูกสอบสวนเรื่องการตรวจสอบลูกค้า Wealth Management และยังวิเคราะห์ว่า เอ ไอ อาจดัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จุดแข็งของ Morgan Stanley คือรายได้กระจายหลายด้าน และการซื้อกิจการต่อเนื่อง แต่ความเสี่ยงอยู่ที่กฎระเบียบของเฟดคดี Compliance และอัตราดอกเบี้ยที่กระทบธุรกิจ Wealth Management Morgan Stanley เป็นสถาบันการเงินที่มั่นคง เติบโตต่อเนื่อง แต่ก็ยังต้องระวังความเสี่ยงด้านกฎระเบียบและต้นทุนสำรองที่สูง นักลงทุนควรศึกษาก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับ